พักจากความโหดนะครับมาดู บรรยากาศชิวๆกันหน่อยครับ สำหรับ3ขุนพลรถแมคโคร ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ ที่เห็นนี่คือโกเบโก้ SK 200-8 ของ ฟ้าบันดาลครับ ประเภทคุณปู่ เก่าเก๋ากึกกระดูกแข็งโป๊ก เก๋าเกมประสบการณ์สูงครับคันนี้ รถคันแรกของ ทีมงานเลย ควบคุมโดยหนุ่มไอซ์ครับ ตอนนี้กำลัง ทำงานก็คือตัด berm ครับ ตัด berm เตรียมตัวที่จะ ดึง slope แล้ว ตัด berm ไว้ หน้างานที่กุดแคนครับเป็นการขุดลอก หนองน้ำที่บ้านขวาวครับตำบลประเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ งบประมาณ4 ล้านบวกๆ ขุดลึกก็ แล้วแต่พื้นที่นะครับบางจุดไหนสูงก็ขุดลึก จุดไหนต่ำก็ขุด นิดหน่อย เล่นดินครับ จะเป็นดินทรายครับ ก่อนหน้านี้ก็ทอยมากองเอาไว้ กองไว้ 3-4 วัน ก็ค่อยมาไล่เก็บ แล้วก็ทิ้งไว้อีก 3-4 วัน แล้วก็มาไล่เก็บไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นดินทรายมันมีน้ำผสมขึ้นมา ต้องทิ้งไว้ให้มัน สะเด็ดน้ำก่อนนะให้คายน้ำก่อน เนี่ย ถ้าเกิดตักขึ้นมากองไว้แล้วก็ วันสองวันแรกเนี่ย ขึ้นมายืนอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับติด นี่ก็แห้งแล้วตัด berm ไว้ ตัด berm ก็จะ เนี่ยระดับพื้นด้านล่างก็ดึง slope ขึ้นมา berm แล้วก็ slope ขึ้นแล้วก็หลังคัน โน่นแหละครับเริ่มต้นมาจากรถแทรกเตอร์ที่จอดอยู่ ประมาณ50 เมตรได้แล้วไปเรื่อยๆครับหน้างาน 1,500 เมตร หน้างานในการขุด ลอก เนี่ยยาวไปเนี่ยถอยมา ตัด berm ถอยมา โยนดินขึ้นคัน2 คันอยู่ฝั่งนี้ครับมาดู รูปแบบก็จะคดโค้ง ของเดิมคดโค้งไปยังไงก็ไปอย่างนั้นแหละครับ สองคันฝั่งนี้ก็จะเป็น คู่หูซานี่ SY 215C ครับ อยู่ใกล้ๆนี่ปรมาจารย์สายโหดเลยครับ ป๋าจอด ยืนอยู่ล่างสุดครับ เนี่ยถอยขึ้นมาครับ ล่างสุด ส่วนถัดกันไปก็จะเป็นพี่ต้น สูงขึ้นมาหน่อย สายล้วนๆแล้วครับเนี่ยโยนขึ้นมายังเปียกอยู่ เนี่ยที่ขุดนี่น้ำออกครับ เดี๋ยวหนุ่มไอ้ก็ ทำมาถึงจุดที่แห้งๆแล้วก็หยุดเอาไว้ วันหลังก็มา ลุยต่อ เพื่อง่ายต่อการทำงานนะครับ นู่น ระดับ หลังคันก็อยู่นู่นแหละครับแนวเขตประมาณ10 เมตรแหละ แนวถนน ตามแนวหลังคันเดิมไป ถอยต่อขึ้นมา เท่าความลึก นะครับ ความลึก จาก ไอตัวถนนเนี่ยของเดิมนะครับตามแนวต้นไม้เนี่ย แนวดิ่งลงไปจนถึงพื้น ใต้ระดับน้ำที่ขุดแล้วเนี่ย ผมว่า 8-9 เมตรมีแน่นอนครับ ถอยกันไป ช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเบาๆครับชิวๆครับ ทำงานกันอยู่3คัน ส่วน 200C นะครับ หลังจากที่ จมน้ำ ติดลมจมน้ำ ก็ไปล้างแล้วก็เช็คระบบ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนิดหน่อย ก็คงจะไม่นิดหน่อยแหละครับก็พอสมควรอยู่ ก็อยู่ที่นู่นแหละแคมป์ที่พัก ล้างทำความสะอาดนะครับ ไล่ความชื้น ตาม ระบบตาม จุดต่างๆนะปลั๊กไฟสายไฟอะไรพวกนี้ เสร็จเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนครับ แล้วก็มีข่าวว่าจะมีรถแมคโคร จาก ทีมงานอื่นนะครับเข้ามาสมทบด้วย ก็รอดูแล้วครับ ชิวๆเลยช่วงนี้บรรยากาศ นิ่มๆครับ เล่นดินก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเป็นดินที่เพิ่งจะขุดขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วมาเดินทอยตามหลังเลยเนี่ย อันนี้ได้ลุ้นแน่นอนนะเพราะว่ายืนนานไม่ได้มันจะจม ล่อนตัวเองลงเรื่อยๆ แต่ถ้าขุดขึ้นมากองไว้ 2-3 วันแล้ว เดินได้สบายๆครับ ก็เหลือเฉพาะ ใจกลางนะครับแนวเขียวๆนี่แหละ ที่ต้องเอาออก สายบรรทุกเตรียมตัวไว้ ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ครับ ชมบรรยากาศกันสั้นๆ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ